สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรก ของหลวงปู่พันติดโสนะครับหรือรู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงปู่วรพจน์นะครับ จริงๆนามเดิมของท่านนะครับจะชื่อพันนะครับผม ฉายาติดโสแต่ว่าคนจะเรียกเอาสมณศักดิ์ของท่านมาเป็นชื่อนะครับผมว่า หลวงปู่วรพจน์นะครับ หลวงปู่วรพจน์นี่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอแวงน้อยนะครับรูปแรกของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ชื่อเสียงของท่านนะครับผมเป็นที่ประจักษ์เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องเล่าขานแต่นานมานะครับผมถึงกิจราภินิหารของหลวงปู่ที่เกี่ยวกับการ เหยียบรถสองแถวนะครับเป็นรถหกล้อใหญ่นะครับผม เรียกกันสมัยก่อนว่ารถเอลนะครับผมซึ่งจะ บรรทุกผู้โดยสารนะครับผมจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นที่นิยมกันมากนะครับผมในอดีตนะครับว่ากันว่าใน ยุคสมัยนั้นนะครับผมท่านจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับต้องได้เดินทาง นั่งรถโดยสารไปนะครับโดยปกติแล้วรถโดยสารนี่ จะมี ที่นั่งข้างคนขับนะครับผมโดยจัดไว้ให้เฉพาะถ้าสมมติว่ามีพระภิกษุสงฆ์นะครับผมก็จะนั่งข้างคนขับแต่วันที่หลวงปู่เดินทางนะครับก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงนะครับผมนั่งอยู่ด้านหน้ากับโชเฟอร์อยู่แล้วนะครับผมหลวงปู่เห็นดังนั้นก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมคนขับนะครับโชเฟอร์ก็บอกว่า หลวงปู่หลวงปู่เดินไปด้านหลังเลย ขึ้นด้านหลังเลยเดี๋ยวให้คน ที่อยู่ ภายในด้านหลังนะครับขยับให้นะครับหลวงปู่ก็เดินไปด้านหลังนะครับอย่างเสียไม่ได้นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วก็อย่างที่กราบเรียนนะครับผมที่นั่งข้างคนขับโดยมากเขากันไว้ให้พระสงฆ์อยู่แล้วนะครับหลวงปู่ก็เดินไปพร้อมกับ พูดว่า รถจะไม่เดี่ยงหรือนะครับคำว่าเดี่ยงนี่ในภาษาอีสานก็หมายถึงกระดกนะครับโชเฟอร์ได้ยินโชเฟอร์ก็บอกว่ารถของผมนี่รับได้หลายตันนะครับรับน้ำหนักได้หลายตันเพราะฉะนั้นคนขึ้นหลังรถนี่ถึงแม้จะเบียดเสียดยัดเยียดสักเท่าไหร่นะครับผมรถก็สามารถรับน้ำหนักผู้โดยสารทั้งหมดไว้ได้นะครับแต่ปรากฏว่าหลวงปู่เดินไปเหยียบ บันไดด้านหลัง รถสองแถวเอวนะครับปรากฏว่ารถด้านหน้ากระดกขึ้นนะครับผมตามแรงเหยียบของหลวงปู่นะครับ โชเฟอร์ก็ถึงกับขั้นตกใจนะครับผมท่ามกลางผู้คนนะครับผมที่ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเพราะว่าหลวงปู่ พระองค์เล็กๆองค์เดียวนะครับผมเหยียบบันไดรถถึงขั้นด้านหน้ารถกระดกขึ้นเลยนะครับผม ก็เห็นดังนั้นนี่โชเฟอร์รีบลงมานะครับผม คล้ายๆกับเป็นการก้าวล่วงองค์หลวงปู่นะครับผมก็กราบขอขมานะครับผมแล้วก็ให้ผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้านะครับไปนั่ง ด้านท้ายรถนะครับแล้วก็นิมนต์หลวงปู่มา ประจำนั่งอยู่กับคนขับด้านหน้านะครับนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เรียกได้ว่าเป็นที่โจทย์ขานกันนะครับผมเพราะว่าสักขีพยานหลักฐาน พยานบุคคลในวันนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมทำให้เรื่องนี้หลวงปู่มีชื่อเสียงเป็นอันมากนะครับผมต่อมาคณะศิษย์นะครับผมก็ได้สร้างเหรียญให้กับหลวงปู่นะครับผมถวายหลวงปู่ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับผมก็รูปลักษณ์ก็อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมจะเป็นเหรียญไข่นะครับผมแล้วก็มีอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นเหรียญทรงกลมนะครับแต่ในเหรียญทรงกลมนี่อาจจะมีบล็อกที่เขาเรียกว่าบล็อกปาโลมานะครับผมซึ่งมาทำ นำเอาพิมพ์เดิมนะครับผมมาปั๊มอีกทีในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผมส่วน เหรียญที่เป็นรูปไข่นี้นะครับผมสร้างเพียงวาระเดียวนะครับเนื้อหาที่พบโดยทั่วไปก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับแล้วก็เนื้อทองแดง ผิวไฟนะครับอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เดี๋ยว ภาพและรายละเอียดในส่วนขยายนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโบบ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ก่อนหน้านี้ไม่กี่คลิปนะครับผมก็ได้เคยนำเสนอเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่วรพจน์นะครับผมในพิมพ์เดียวกันนี้แต่ว่าเนื้อหาเหรียญนั้นจะเป็นเหรียญอัลปาก้า ชุบนิกเกิลนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมซึ่งอยู่ในสภาพที่ สวยพอๆกันนะครับได้มาอีกเหรียญหนึ่งก็อดที่จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆไม่ได้นะครับผมหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมอยากเห็นอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์ที่เป็นเหรียญกลมนะครับผมแต่ว่าผมเคยนำเสนอเคยรีวิวเอาไว้เป็นเหรียญกลมใน บล็อกปาโลมานะครับผมซึ่ง เคยสร้างไว้แล้วในปีพศสองพันห้าร้อยสี่แต่ว่าทางวัดนำมา นำมาปั๊มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสร้างอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดมาเป็นบล็อกปาโลมานะครับแต่ว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นที่เป็นเหรียญไข่นี่ฮะก็มีการสร้างเพียงวาระเดียวคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับ สำหรับใน ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมถือว่าหายากมากๆนะครับผมโดยเฉพาะสภาพเหรียญที่ สวยๆนะครับผมอย่างที่นำมาเพื่อนๆพี่ๆภาพ ใน มุมกล้องของผมนะครับแสงอาจจะไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะเวลาผมรีวิวก็เป็นช่วงกลางคืนบางทีเปิดไฟจ้ามากก็ เป็นแสงสะท้อนนะครับผมพอเปิดไฟน้อยก็อย่างเพื่อนๆพี่ๆเห็นนะฮะชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่ว่าก็จะพอเอียงมุมให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ ชมในรายละเอียดแบบคร่าวๆนะครับ สาธิสลักษณ์นะครับก็จะเป็นรูปของหลวงปู่วรพจน์นะครับผมในลักษณะ หน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมก็มีอักษรยันต์ อักษรยันต์ประกอบด้านข้างนะครับผม อิสวาสุนะครับแล้วก็ นะมะนะจะนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งสุสวาอินะครับ ด้านล่างเป็น สมณ สมณศักดิ์ของท่านนะครับผมพระครูวรพจน์วิธานนะครับซึ่งกลายมาเป็นชื่อที่ชาวบ้านหรือทั่วๆไปเรียกขานหลวงปู่ว่าหลวงปู่วรพจน์นะครับ ที่กล่าวไว้แล้วในตอนต้นนะครับหลวงปู่จะชื่อพันนะครับแล้วก็ฉายาติโสนะครับอันนี้จะเป็นสมณศักดิ์ของท่าน ด้านหลังนะครับผมก็อาจจะเป็นยันสี่นะครับผม นี่ฮะ นะ มะอะอุนะครับ แล้วก็ด้านล่างเขียนวัดจุมพลนะครับเหรียญนี้ค่อนข้างที่จะ สวยนะครับผมเนื้อโลหะผิวไฟโดนอากาศนะครับสีก็จะออกกลับดำมนๆนะครับผมแต่ว่า ตามซอกมุมเหรียญนะครับผมก็จะเห็นเป็นประกายไฟพื้นยังคงแดงๆอยู่นะครับผมนี่ฮะพลิก เหลี่ยมไวไฟดีก็จะเห็นออกเป็นสีแดงๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆบางท่านบอกว่าเคยเห็นเหรียญสวยกว่านี้อีกนะครับผมก็แนะนำให้พิจารณาว่าเหรียญโดนล้างมาหรือเปล่านะครับเพราะโดยมากแล้วเหรียญเวลาโดนอากาศเป็นเหรียญผิวไฟนะครับผมผ่านมามากกว่า หกสิบ ปีนะครับปีนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้สร้างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ นะครับผ่านมาหก หกสิบสี่ ปีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆคิดดูว่า ความชื้นในอากาศนะครับผมออกซิไดซ์ระหว่าง ความชื้นกับอากาศนะครับจับที่ผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญก็กลับดำนะครับอันนี้จัดได้ว่า แทบ ไม่ได้ใช้เลยนะครับหรือไม่มีการแตะต้องสัมผัสนะครับท่านเจ้าของเดิมเห็นถึงสภาพความสวยของผิวนะครับก็นำไป เลี่ยมอะคริลิกนะครับเลี่ยมพลาสติกหุ้มไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้ เกิด ออกซิไดซ์หรือว่าผิวกลับดำลงไปอีกนะครับนี่ฮะเป็นเหรียญสวยเหรียญหนึ่งเลยนะครับผมของหลวงปู่อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆในวัตถุมงคลของหลวงปู่นี่เป็นที่ประจักษ์กันดีอยู่แล้วโดยเฉพาะชาวขอนแก่นนะครับ นี่ จังหวัดขอนแก่นนี้นอกเหนือจากหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ ผมก็ยังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายองค์อย่างเช่นหลวงปู่มหาโสนะครับ หลวงปู่ บุญมานะครับ ผมวัด หนองตูมนะครับ แล้วก็หลวงปู่วรพจน์นี่ ชื่อเสียงของท่านนี่ไม่ธรรมดาเลยถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมกด search ลงใน Google นะครับ ผมกด search ลงใน YouTube นี่จะเห็นได้ว่ามีคนเผยแผ่เกียรติคุณบุรพาจารย์หลวงปู่นี่ เยอะนะครับ มากถึงมากที่สุดนะครับผม นะครับต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆที่ รีวิวนะครับ ก็มีแสงสะท้อน <laughs> ไม่ค่อยจะ ชัดเจนมากเท่าไหร่นักนะครับ ผมแต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมได้ พิจารณานะครับ ความ เข้มขลังความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เมื่อ ประมาณช่วงที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสนะครับ ผมไป ร่วม ในงาน พระเครื่อง ที่ห้างเซียรังสิตนะครับ ผมก็ไปเดินเดินดูก็เห็นเหรียญหลวงปู่วรพจน์เหมือนกันนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ไปเจอเหรียญที่อยู่ในสภาพที่ไม่สวยมากนะครับ แต่ว่าคนขายก็บอกราคาไว้ ประมาณ หกเจ็ดพันนะครับ ในขนาดเหรียญไม่สวยนะครับ ผมถ้าเหรียญสวยอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ ราคาก็อาจจะ มีขึ้นไปกว่านี้นะครับ ซึ่งตอนที่สภาพเศรษฐกิจดีๆนี่เหรียญหลวงปู่นี่เรียกว่าหลายหมื่นนะครับ ทุกวันนี้ก็ ลดลงมาค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับ ผมถือเป็นโอกาสดีถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ผมมีโอกาส ได้เจอกับเหรียญหลวงปู่ลองอาราธนาดูครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ไม่ใช่เฉพาะอยู่ยงคงพันมหาอุดเท่านั้นนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องเมตตาค้าขายนี่ก็ถือเป็นถือเป็นวัตถุมงคลที่เป็นที่สุด องค์หนึ่งนะครับ นี่ฮะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ผมมี ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลวงหลวงปู่วรพจน์นะครับ ที่เป็นเหรียญรุ่นแรกนี่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ผมถ้าผิดพลาดประการใดผมโอบ้านสวนนี่ก็ขอกราบประทานอภัยเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมที่ผ่านมาอาจจะมีพูดผิดไปบ้างนะครับ ไม่ได้ล่วงเกินครูบาอาจารย์นะครับ ผมรบกวนจิตใจเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นศิษย์สายตรงก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ